พอจิตใจเราไม่ตกอยู่ใต้ความโลภความโกรธความหลงนะวจีมันก็สุจริตเองแหละ เราไม่พูดเท็จเราไม่พูดส่อเสียดเราไม่พูดคำหยาบเราไม่พูดเพ้อเจ้อ เพราะคนพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อได้เพราะกิเลส ครอบงำจิต ไม่มีมโนสุจริตนะแต่เป็นมโนทุจริตนะ มันก็เลยพูดชั่วได้ เรานึกว่าไม่สำคัญที่จริงสำคัญมากนะ ปล่อยให้พูดชั่วๆนะ อย่างพูดกันแนะกันแหน นะ พูดกระตุ้นให้เขาตีกันอะไรเงี้ย พูดยั่วกิเลสคนอื่นอะไรเงี้ย นี่ไม่ใช่เรื่องดีเลย อกุศลมันต้องมีผลแน่นอน เราไปเขียนเราไปพูดเราไปโพสต์อะไร ที่ทำกิเลสของคนอื่นที่ยังไม่เกิดให้เกิดนะทำกิเลสของคนอื่นที่เกิดแล้วให้แรงขึ้นนะ นั่นก็อยู่ในกลุ่มของวจีทุจริตทั้งหมดแหละ แต่มันพูดโดยใช้สัญลักษณ์อย่างอื่นเช่นใช้รูปหัวแม่มือใช้รูป หัวใจรูปโน้นรูปนี้อะไรหลอกๆไปเรื่อยๆนะ ก็คือคำพูดแต่พูดด้วยสัญลักษณ์ ภาษาที่เราพูดนี่ก็คือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเหมือนกัน ตกลงกันมาว่าออกเสียงอย่างนี้ความหมายอย่างนี้อะไรเงี้ยเป็นสัญลักษณ์ เข้าใจร่วมกัน การเขียนด้วยตัวหนังสือก็คือคำพูดอย่างหนึ่งเหมือนกัน ถ่ายทอด สิ่งที่ตัวเองคิดออกไปนะ ทำให้คนอื่นเขามีกิเลส อกุศลมันมีแน่นอนนะจิตเราจะต้องเศร้าหมองแน่นอนเลย เพราะพอเราทำอะไรที่คนอื่นเป็นอกุศลเยอะๆนะ ในบ้านในเมืองเต็มไปด้วยจิตที่เป็นอกุศลเนี่ยมันกระทบมาถึงเราแน่นอน เราก็ภาวนาลำบากจิตใจเราฟุ้งซ่านจิตใจเราวอกแวก ไม่สงบมีผลทั้งสิ้น นี่ถ้าเรามีอินทรีย์สังวรสมมตินะ เราไปเปิด เน็ตพอดีเจอพอดีนะ เจอนายกมาพูดนะจ้าอะไรเงี้ยนะ เราพอใจนะพอใจนะ เรารู้ทันนะ หรือมาพูดนะจ้าเราไม่พอใจเรารู้ทันนะ เราไม่ต้องส่งทอดความรู้สึกของตัวเองออกไปไหนหรอก นะอ่านใจตัวเองให้ออกอย่าตกเป็นทาสของกิเลส ไม่งั้นเราจะเกิดไม่พอใจเราก็จะไปเขียนด่าด่าด่านะ กระตุ้นให้คนอื่นมีโทสะตามเราไปด้วย โทสะของเราก็จะยิ่งแรงขึ้นนะเรามานะอัตตาเนี่ยกูเก่งกูเก่ง กูล่อลวงคนให้ตามกูได้เยอะแยะเลย นี่เป็นอกุศลทั้งสิ้นเลยที่ตามมา จิตใจเราจะเสียหาย ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะกระทั่งการ จะไปโพสต์หรือไปแสดงความรู้สึกอะไรทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ต้องระมัดระวัง นี่ถ้าเรามีสติคุ้มครองรักษาจิตอยู่ มีอินทรียสังวรนี่คือมีสติคุ้มครองรักษาจิตอยู่นั่นแหละ อกุศลครอบงำจิตไม่ได้นะเราก็มี มโนสุจริตคือใจเราเนี่ยไม่ถูกครอบงำด้วยราคะโทสะโมหะ เรามีวจีสุจริตไม่พูดหรือไม่เขียน เรื่องโกหกนะ เรื่องส่อเสียดยุให้เขาตีกัน ไม่พูดคำเพ้อเจ้อไม่ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อนะ ค่อยๆดูทุกวันนี้เต็มไป นะในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเต็มไปด้วยคำหยาบเต็มไปด้วยความเพ้อเจ้อเต็มด้วยการส่อเสียด เต็มด้วย fake news ใช่ไหม ข่าวเท็จ เนี่ยถ้าวันๆเราหมกมุ่นอยู่กับของโกหกนะมุสาวาททางอินเทอร์เน็ตอยู่เนี่ย จิตใจเราจะดีเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นห่างๆมันหน่อยนะอย่าสนใจมันมาก สนใจกิเลสตัวเองดีกว่าสนใจว่าใครไปทำอะไรนะ ดูตัวเองให้ดี ไม่งั้นจิตใจเราจะหาความสงบสุขไม่ได้ไม่มีทางพัฒนาต่อไปหรอก